สวัสดีค่ะ วันนี้นิดจะมาทำเมนูต้มข่าไก่ มีพี่หรือน้องคนนึงบอกว่าอยากเห็นนิดทำเมนูต้มข่าไก่นะคะ จริงๆต้มข่าไก่เป็นเมนูโปรดของสามีนิดเลยนะ แต่ว่านิดไม่ทำให้กินน่าจะประมาณ ห้าหก ปีได้แล้วนะคะ เพราะว่าสามีนิดเนี่ยเขาเคยกินที่เมืองไทย เขาเคยไปกินที่ร้านอาหาร แล้วพอนิดทำให้ทานเนี่ยเขาบอกว่าคือรสชาติมันไม่ใช่ มันไม่ไม่อร่อย แต่ว่าเขาก็กินได้นะ เขาก็กินจนหมดนั่นแหละ แต่ว่า เป็นเพราะว่าเขาตินิดก็เลยแบบไม่อยากจะทำอีกเลยเมนูนี้ก็เป็นอะไรที่ห่างหายไปนานวันนี้นิดก็เลยจะทำให้ทานนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้แตกต่างเลยนะ แต่ว่าที่ร้านอาหารที่เยอรมันเนี่ยเขาจะปรุงเครื่องปรุงเสร็จปุ๊บก็คือเสิร์ฟเลย แต่นิดเนี่ยนิดจะทำไว้ตอนเที่ยงแล้วตอนเย็นสามีกลับมาก็กว่าจะได้กิน ก็เหมือนกับว่าพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยมันต้มรอบสองมันก็เหมือนแบบว่าขุ่นน้ำมันก็เลยออกจะแบบเหลืองนิดนึงนะ มันจะไม่ขาวเหมือนร้านอาหารที่เยอรมันนะคะ เวลาสามีไปกินที่ร้านอาหารเนี่ยกะทิก็ยังขาวอะไรก็ยังขาวคือมันดูแตกต่างจริงๆ อันนี้คือคำติที่สามีเขาติมานะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวนิดเองเนี่ยนิดรู้สึกว่าอร่อย คือถูกปากเราแต่ว่าไม่ถูกปากสามีนิดถ้ายังไงมาดูวิธีทำของนิดกันเลยนะคะว่าแตกต่างหรือเปล่า <laughs> นิดใส่น้ำลงไปแล้วอย่างที่เห็นนะคะ ก็ประมาณนี้ เตานี้จะหยุดทำงานถ้านิดยกหม้อขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้านิดวางหม้อก็จะ ใช้ได้เหมือนเดิม <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูด นี่จะใส่ลงไปเลยนะคะ จะได้หอมๆนี่ใส่เยอะๆเลย ต่อไปก็จะมีมะเขือเทศ มีเห็ดนางฟ้านี่ได้มาจากร้านเรเว่ แล้วก็เห็ดชัมปิญยง นี่ใส่ประมาณสี่หัวนะคะ ก็จะเป็นเห็ดสองชนิด น่องไก่บนติดกระดูกนี่หั่นเป็นครึ่งนะคะ จะได้สุกเร็วๆ แล้วก็เป็นอกไก่ อกไก่จะอยู่ข้างล่าง อกไก่สองชิ้น น่องไก่น่าจะประมาณครึ่งกิโลนะคะ นี่ จากตู้แช่แข็ง แล้วก็จะมีหัวหอมใหญ่ นิดใส่ประมาณสองหัวครึ่งนะคะ อุ้ยลมแรง <laughs> แล้วก็จะมีต้นหอมนิดเอามาจากบ้านแม่ แล้วก็จะมีผักชีโรยหน้านิดหน่อย หั่นไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ จะได้สะดวกต่อการปรุง เครื่องปรุงของนิดก็จะมีน้ำมะนาวขวด นิดมีมะนาวสดนะ แต่ว่านิดจะใช้มะนาวขวดเพราะว่าหม้อเขาใหญ่นิดนึงนะคะ จะได้ไม่ต้องคั้นมะนาว แล้วก็จะมีน้ำปลา แล้วก็ผงรสดี แล้วก็กะทิสำเร็จรูป ไม่ต้องคั้นเองนะคะ โอ้ยลมแรงอ่ะ ข้างนอกได้ยินเสียงเลย นิดโรยเกลือลงไปนิดนึงก่อน ต่อไปก็จะตามด้วยน่องไก่เลย นี่จะใส่น่องไก่ที่มีกระดูกก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะได้สุกก่อนสักพักหนึ่งแล้วค่อยใส่แบบไม่มีกระดูก
Ich brauche Hilfe.
Komm gleich.
Aber die Karotten. Schneidest du Karotten für die Karottensuppe oder so?
Für ต้มข่าไก่
Ist da nichts drin? Mhm. Soll ich das da reinmachen? Mhm. Na gut, bin ganz vorsichtig.
นิดลืมหั่นแครอทนิดไปหั่นแครอทมานะคะ นิดจะใส่แครอทลงไปก่อน เพราะว่าแครอทเขาใช้เวลานานนิดนึงกว่าจะสุกนะคะ ต้มพร้อมกันกับไก่ไปเลยนะคะ แบบนี้ก็ปิดฝาแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆประมาณสักสิบนาที ไก่เขาสุกเร็ว ใช้เวลาไม่นานก็ดูเป็นสีขาวแล้วนะคะ ต้มไปแป๊บนึง ที่เยอรมันเวลานี้ไปร้านไทยหรือว่าร้านเอเชียเนี่ย เวลานิดจะกินต้มข่าไก่ นิดแทบจะไม่ได้กลิ่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดเลยนะคะ เพราะว่าเขาแทบจะไม่ใส่เลยนะ เขาจะใส่แบบเหมือนโชว์นิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ว่านิดเนี่ยต้มจนแบบกลิ่นเขาหอมมากๆนะคะ สามีนิดเขาก็เลยบอกว่าไม่อร่อย <laughs> น่าจะเป็นเพราะว่าเครื่องเทศนี่แหละ เครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ใส่อกไก่ลงไปเลย นิดยังไม่คนนะ รอแป๊บหนึ่ง ตามด้วยน้ำปลาลงไปหน่อยนะคะ ผงรสดีสองช้อน ทีนี้นี่จะค่อยๆคนละ ต้มไปแบบนี้ประมาณสักห้านาทีแล้วนี้จะใส่กะทินะคะ ไก่เราเดือดแล้ว ใส่กะทิลงไปเลย อันนี้จะเป็นกะทิเก่า นี่จะใส่ให้หมดเลยนะคะ ใส่น้ำล้างกล่องลงไปอีกนะคะ ชอบซดน้ำ ใส่หัวหอมลงไป ปิดฝารอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดือดแล้ว ทีนี้ก็ใส่เห็ดเข้าไป ต้มข่าไก่ต้องใช้เห็ดนางฟ้าถึงจะอร่อยนะ แต่เวลาเราไปกินร้านอาหารไทยเขาก็จะใส่เห็ดแชมปิญองส์นะคะ เดี๋ยวเห็ดเขาก็ยุบนะ ใส่ให้หมดเลย ไม่ต้องเหลือ ค่อยๆกดให้จม ขั้นตอนต่อไปนี้จะชิมรสเพราะว่าตัวเห็ดเนี่ยเขายุบแล้วนะคะ ก็ทำง่ายๆแบบบ้านๆเนาะ ก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลา ตามด้วยน้ำมะนาวสอง ช้อน ทัพพีนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะคะ อันนี้นิดเพิ่มสีสันนะ จะได้ดูน่าทาน แบบล้นหม้อเลย อาหารเที่ยงอาหารเย็นนะคะ อย่างที่บอก ทำทีเยอะๆ ไม่รู้ว่าน้อง ฟิโอน่าเพื่อนเขาจะกินด้วยหรือเปล่า ใส่รสดีเพิ่มอีกหนึ่งช้อน แล้วก็น้ำปลา Das ist ต้มข่าไก่ Das ist so lecker. Hm? Und sieht lecker aus?
Hm. Irgendwie nicht. Mm.
น้องซาร่าบอกไม่น่ากิน โอ้แม่เจ้า
Ich esse doch lieber Cornflakes.
เสียใจ
Ich esse lieber Cornflakes.
Bin ich traurig. แล้วก็ชิมอีกรอบหนึ่ง โอเค อร่อยแล้วนะ ทีนี้ก็ปิดฝาแล้วก็รอให้เดือดอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วนี้ถึงจะปิดเตา ปิดเตา เสร็จเรียบร้อยแล้วต้มข่าไก่ฝีมือแม่บ้าน ถ้าพ่อบ้านไม่ชอบกินก็ไม่ต้องกิน <laughs> ไม่ง้อเดี๋ยวกินคนเดียวทั้งอาทิตย์เลย <laughs> แต่เชื่อว่าสามีนี้เขากินนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่กล้าติแล้วแหละคราวนี้ เพราะว่านิดไม่ทำให้กินเลยนะ <laughs> ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ